สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลงที่รักและเคารพทุกท่านด้วยละกันครับผม โอ้เข้ามาทำอะไรกันเยอะแท้ครับพี่น้องวันนี้อู้ดูอะนะฮะเห็นแบบนี้แล้วดีใจเหลือเกินนะครับ พี่น้องหนังกลางแปลงของเรา เริ่มทยอยออกงานกันได้แล้วครับผม ที่พี่น้องเห็นอยู่ทั้งหมดนี้6จอครับผมมึงจะนับเลยบัตรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้นะครับเป็นงานเทศมหาชาตินะครับผม วันนี้ก็เลยหน่วยทีมงานของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันมาประดับงานเทศมหาชาติวัดอะไรครับเสี่ยแป๊ะวันนี้ วัดร่มไทรนะครับผม พี่น้องชาวหนังกลางแปลงบุรีรัมย์ก็จับมือกันร่วมแรงร่วมใจกันมาประดับงานเทศมหาชาติวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 26 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับผมมาดูจอแรกครับของเสียแปะครับผมระบบเสียงสาครประดิษฐ์เจริญซาวครับผม วันนี้ลงจอใหญ่นะครับ 16 เมตรลองเครื่องฉายใหม่ด้วยนะครับผม วันนี้นู่นครับผม อาจารย์อดุลเดชครับผมวันนี้เดินทางเอาเครื่องฉายผลิตภัณฑ์เอฟสันบอกวันนี้ อ๋อนะฮะวันนี้ดำรงภาพยนตร์ใช้ผลิตภัณฑ์เป็นของ Panasonic ครับผม ทีมงานของพี่อดุลเดชก็มาเตรียมเซตให้นะครับผม เดี๋ยวบรรยากาศช่วงค่ำคืน เดี๋ยวมาชมแล้วกันนะครับ อันนี้จอแรกครับผมของเสียเป๊ะ วันนี้ลงจอใหญ่ครับผม 16 เมตรนะครับ จอแรกเลยครับผม ตั้งจออยู่ทางทิศตะวันตกครับผม นี่นะฮะสวยงามนะฮะไม่สวยแค่กล้องอย่างเดียว วันนี้ตั้งเฉียงนะครับผม <laughs> นะฮะไปหน่วยที่2ครับผมนะฮะของดีอำเภอกระสังนะครับ เจ้าของกำลังอ่อนงืบอ่อนงืบโนลือนางรานนะฮะจุงกะจุงกะ สวัสดีครับผม กระดอทมกระดอเวงแดกเดลเนาะ <laughs> โจทย์ที่2ครับผมเดินทางมาจากอำเภอกระสังนะครับสำนักงานของพี่วาริน นัมเบอร์วันดี11บุรีรัมย์
ใกล้เคียงจังหวัดอุบล
นะฮะของดีอำเภอกระสังเขมร 100%
ครับ bye bye ครับ
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่
โอ้เหลืออยู่
ไกลแล้ว
20% อีกจะเสร็จ
โอ้ฝั่งนู้นลง power แล้วครับผมนะฮะหำรุยเฮ้ยหำรุยเฮ้ยนี่นะครับ วารีไม่ใช่วารีศิลป์นะคนละวารีนะฮะอันนี้วารินภาพยนตร์นะครับผมมึงจะนับเลยมือวะตู้ลำโพงดีนะครับ วันนี้ไม่ทันนะครับ งานต่อไปน่าจะได้ชมดอก21แน่นอนครับผม
อะไรเลยครับ
ป๋าแกซุ่มแล้วตอนนี้สนอมนะ <laughs> โมไปข้างกระสังอ่ะจอที่2ครับผม วันนี้ อันนี้จอประมาณเมตรนี่
14 เมตรครับ
จอ14 เมตรนะฮะนกกระนาลเวียเสรพองทมคลังสริวนะเฮ้ยเด้โอ้มี FC โนกรอมเดินกะก็ติด <laughs> นี่นะครับระบบเสียง ของ วารินภาพยนตร์ครับผมอำเภอกระสังมีงานมีการเรียกใช้ได้ครับผม
หน้าทองดึกดำบรรพ์ครับ
นะฮะเลือกละมุกละจูนะทีมงาน <laughs> นะฮะทีมงานนี้ใช้ประดิษฐ์เจริญสาวนะครับ ไปจอที่3จอที่3นะครับ วันนี้โอ้จอที่3นี่ของเสียจุกครับผมอภินันท์ภาพยนตร์นะครับ ฮะ อ้าวของใครอ่ะ ก็ขึ้นป้ายอภินันท์ดีนี่มาตังอยู่นู้น มั่วจริงๆเลย FC นี่นะครับอันนี้ของเสียจุกนะครับ นี่นะฮะเสียจุกวันนี้ลงจอใหญ่เหมือนกันครับผม นะฮะจอ14 เมตรเลยครับผมอยู่กลางทุ่งนาเสียววาบเหมือนเดิม มึงจะดับเลยไปเดี๋ยวไปดูเสียจุกก่อน อ้าวเสียหาย นี่นะครับ เป็นของอภินันท์ภาพยนตร์วันนี้ใช้เครื่องปั่นไฟของตัวเองนะครับใช่ไหม ใช่ไหมเสีย ปั่นเองไหมวันนี้หรือว่าเอาจากเครื่องรถแห่ นี่ ปั่นเองเลย นี่ใช่ไหม <laughs> นี่นะครับ อ๋อแปลว่า3จอ
3 จอ 3คนละเฟสคนละเฟส
ก็คือ อภินันท์วารินดำรงนี่ใช้เครื่องปั่นจากรถคันนี้ใช่ไหมครับ
ครับคนละเฟส
อ๋อครับผมโหเครื่องปั่นมี3เฟส เอาไปคนละเฟสเลย นะฮะแจ๋วเลยครับผม วันนี้ผมค่อนข้างที่จะมาค่ำนะครับผม
เพราะอะไรถึงมาค่ำครับ
นี่พูดไม่ได้ครับเดี๋ยวเมียข่วนหน้าเอาเย้ <laughs> มันเป็นการแสดงนะครับผมมนุษย์เมียโปรดเข้าใจด้วยกรุณาใช้จักรยานในการรับชม นี่บอดีเจประจำทีมงาน นะ
สวัสดีครับ
ร้อยตำรวจเอกสมหมายนะครับได้ข่าวว่าจะกลับมาทำหนังเหมือนเดิมอีกแล้ว
โอ้อย่าทำเลยครับ
<laughs> ซื้อต่อผมเลยดีกว่าใช่ไหม
ซื้อต่อจากผมไปมันจะเศร้า
<laughs> นะชีวิตจริงยิ่งกว่าละครเหมือนเดิมครับผมประดิษฐ์เจริญซาวหน้าทอง รุ่นหลังหักนะครับผมสีจุกนี่ชอบของหนักครับผมเสียงอะไรอยู่ข้างหลัง
เสียงแม่บ้าน
โอ้นะอ่ะเดี๋ยว ขอบคุณเสียจุกด้วยครับผม
ครับผม
ไปจอที่4ครับผมวันนี้นะ New PM มาจากอำเภอนางรองนะครับผม วันนี้ตู้ผีเสื้อกระแทกหลังเลยครับผมโอ้มึงจะนับเลย โอ้จอกี่เม็ดนี่ ฮะสมหมาย จอ16 เมตร นะมาคืนนี้ จอที่4ครับวันนี้เป็น New PM ภาพยนตร์นะครับอำเภอนางรองนะครับผมอันนี้มาจากอำเภอนางรองนะครับเป็นตู้ผีเสื้อกระแทกหลังนะครับผมตัวนี้ข้างละกี่ใบพี่น้อง3 4 12ข้างละ12ใบครับผม นะ นะเสียงกลาง หันไปทาง15 นิ้วครับผมมีกระแชงอโลด้วยเมืองจะนับเลย นี่นะครับอันนี้ทีมงาน New PM ภาพยนตร์นะครับผมของอำเภอนางรองนะครับ บีมด้านหน้าจอมีทั้งหมด4ตัวครับผมมีตัวเล็กอีกโอ้หน้าระบบไฟแสงสีเสียง ประแพลบประพลับแน่นอนเลยยุคนี้บัตรมาเดี๋ยวไปดู ชุดขุมพลังของ New PM ครับผมนะ วันนี้ฉายบนรถนะครับ มาจากอำเภอนางรองนะครับตัวนี้นะ New PM ตัวนี้ใช้ ระบบเครื่องฉาย ตัวไหนแล้วก็ใช้ไฟมาจากตัวไหนครับผมนี่ สวัสดีครับผมสวัสดีทีมงานด้วยครับผมนะ ทักทายสวัสดีครับผมพี่น้องอำเภอนางรอง ป๋าวันนี้ใช้ไฟจากไหนครับนี่วันนี้
ไฟเครื่องปั่นไฟกับ
คันไหนครับ
เนี่ยมาเลยครับ
อ๋อยังไม่มาอ๋อป๋านี่เครื่องปั่นไฟบินเดียวเลยบอกวันนี้
พ่วงใช่ไหม
แต่อ๋อทางนู้น3จอแล้วโอ้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตชมระบบเครื่องเสียงหน่อยครับผม อำเภอนางรองนะครับมีงานมีการเรียกใช้ได้วันนี้จอใหญ่กลางทุ่งนาด้วย <laughs> นะฮะหวังเป็นอย่างยิ่งอย่ามีลมแล้วกันครับผม ถ้ามีลมก็เปะจอเล็กเนาะป๋าเนาะ โอ้นี่ครับผมระบบเครื่องเสียงของ New PM อำเภอนางรองครับผม นะฮะ power โอ้มี music ด้วยครับแน่นอนจะนับเลย
โบราณไป
เมืองเกลือเลย
โบราณไปนะนี่
นั่นครับผมนะ วันนี้ตู้ก็จะเป็นผีเสื้อกระแทกหลัง18นิ้วเนาะป๋าเนาะโอ้สวยงามเลยครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นจอที่4นะครับของวันนี้ นะครับ ไปที่ จอที่5ครับผมก็จะเป็นทีมงานของเสียสมพรนะครับมาตังภาพยนตร์ วันนี้ลงตู้แค่6ใบนะครับผมนะฮะยังไม่ใหญ่พอนะครับปกตินี่จะต้องลง9นะครับ นะครับวันนี้ลงแค่6ก็พอนะครับผม <laughs> นะคลิกแบกไม่ไหวใช่ไหมนะครับอันนี้จะเป็นทีมงานของมาตังนะครับก็จะเป็นผีเสื้อนะครับผม21นิ้ว ตู้ละ4ดอกหน้าเปิดนะครับเสียงกลางอย่าตัวใหม่หรือเปล่านี่ เฮ้ยนะ ตัวใหม่มาแล้วหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวไปถามอาจารย์โหน่งนะครับผม โอ้เจ๋วเลยครับผมนี่นะฮะ มาตังภาพยนตร์วันนี้ลงจอใหญ่ครับ22 เมตรจัดเต็มครับผมเบส ตู้ละ4ดอกข้างละ6ใบนะครับผมนี่นะครับผมของเสียสมพรวันนี้ขึ้นป้ายทั้งน้องพลอยทั้งมาตังเลยครับผม เดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังครับผมของสแตนฉาย นะฮะเดี๋ยวไปสอบถามผู้จัดการหน่อยครับ บรรยากาศนะครับวันนี้อยู่ที่งานเทศมหาชาตินะครับผมสีสันมหกรรมหนังในวัน ในงานนะฮะเทศมหาชาตินะครับผม วันนี้แจ๋วเลยครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านแท่นฉายของ ทีมงานนะครับผม อ๋อนะ ตู้ใหม่วะนี่โอ้ตู้ใหม่มาแล้ว มากี่ใบตู้ใหม่ไหน
มาหมดเลยครับ
มาหมดเลย
เอ้ยมา16ใบเลยเนี่ย
โอ้แต่นี่ตะแกรงยังไม่ได้ทาสีแปลว่ายังเสร็จไม่ดีใช่ไหม
ยังไม่สมบูรณ์เลยครับ
เนาะรีบใช้แล้วนะครับผมนี่นะครับเสียงกลางใหม่ของ มาตังภาพยนตร์นะฮะโดยนายช่างหลิว DNP บุรีรัมย์นะครับ เสร็จหรือยังระบบ ต่อเสร็จหมดยัง
เหลือแค่เครื่องปั่น
เหลือแค่เครื่องปั่นโอ้วันนี้ใช้มิกด้วยโอ้สาวคาบครับวันนี้เยอะนะอาจารย์หนุ่งไปทางไหนแล้วนี่
เครื่องปั่น
ไปเอาเครื่องปั่นไฟโอ้นะ อ่ะขอบคุณด้วยนะครับผมนะขอบคุณน้องทีมงานด้วยนะครับ ไป ลำดับสุดท้ายครับผมโน่นเลยครับผม บิ๊กทวีชัยครับวันนี้อยู่ไกลกว่าเพื่อนเลยครับผม <laughs> นะอยู่ทางนู้นเลยนะครับผมเดี๋ยวเดินไปชมครับ นะ โอ้สุดยอดเลยครับผมวันนี้ เดี๋ยวนะฮะ จอสุดท้ายจอสุดท้ายครับพี่น้องนะครับผม นี่แหละครับน้ำใจพี่น้องหนังกลางแปลงนะครับจับมือกัน มาร่วมสร้างสีสันประดับงานเทศมหาชาตินะครับผมนี่นะครับบริเวณครับผม นะฮะนั่นสองช่องครับผม ช่องสระกราวคอนยึงแล้วก็ วินัยภาพยนตร์ครับผมโอ้สวัสดีครับผมนะ <laughs> นะ อ่ะไปจอสุดท้ายครับผมของในค่ำคืนนี้นะครับ บิ๊กทวีชัยภาพยนตร์วันนี้ลงชุดใหญ่เหมือนเดิมครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นจอขนาด 18 เมตรนะครับผม วันนี้จะอยู่ไกลกว่าเพื่อนหน่อยนึงครับเพราะว่า ตรงนี้ไม่ได้ครับผมไปติด ต้นมะค่านะครับผมโอ้เสียดายครับนะ นี่เลยครับผมพื้นที่วันนี้ แจ๋วเลยครับ วันนี้ก็ ใครที่ชมคลิปทันก็มาได้นะครับผมนะหาดู มหกรรมหนังกลางแปลงครับผม จอสุดท้ายของวันนี้ครับผม บิ๊กทวีชัยภาพยนตร์นะฮะของเสี่ยจันนะครับผมวันนี้เบสข้างละ24ใบเหมือนเดิมครับผมสวยงามครับวันนี้ จัดเต็มจัดหนักเหมือนเดิมครับผม เครื่องปั่นไฟบีมเบิร์มเต็มไปหมดเลยครับพี่น้อง นะฮะ เครื่องฉายก็มากับรถสแตนแบบนี้เลยครับ นี่นะฮะ แจ๋วเลย เดี๋ยวเราไปดูทีมงานอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับผม จัดเต็มเหมือนเดิมครับผมสำหรับบิ๊กทวีชัยภาพยนตร์นะครับวันนี้จอใหญ่ครับผม18 เมตรครับเพราะว่า อยู่กลางทุ่งนาครับผม ก็ถ้าไม่มีลมก็อาจจะได้เห็นขึ้นจอใหญ่นะครับแต่ถ้ามีลมก็ต้องเปะจอเล็กเหมือนเดิมครับผม นะครับนี่ครับบรรยากาศ อ่ะวันนี้ก็นี่แหละครับเก็บบรรยากาศมาให้ชมนะกับมหกรรม พี่น้องเราชาวหนังกลางแปลงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้จับไม้จับมือกันร่วมมือกัน นะฮะมาประดับงานกับงานเทศมหาชาตินะครับ นะฮะไปทางนั้นไม่ได้ครับผมนั่นนั่นนั่น no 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 อยู่ทางนั้นนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวจะชิบหาย <laughs> นะครับผมอ่ะชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมดูอย่างเดียวยังไงก็รบกวนกดปุ่มกดติดตามให้ด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะวันนี้ไปก่อนแล้วกันครับพี่น้องโชคดีมีตังค์ใช้สวัสดีครับ